อ่ะนะครับเดี๋ยวโอเคครับกลับมาดูตัวอย่างที่เจ็ดนะครับนี่ตัวอย่างที่เจ็ดของบทแล้วนะนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูครับอ่าอ่านโจทย์ดูสักนิดนะครับถ้าแรง เอฟ วัน เท่ากับหกร้อยนิวตันมุมฟรีเท่ากับสามสิบนะครับ determine นะครับตัวนี้ น่าจะเจอซ้ำๆน่าจะจำได้นะนะครับพระเอกเลยนะครับของรายวิชานี้นะอ่ะ magnitude of resultant force acting on the eye bolt มีตัว T เล็กๆนะครับออกเสียงยากเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ is the direction measured clockwise from the positive x เนาะนะครับหา ขนาดนะครับของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อ ตัวนี้นะครับต่อวัตถุของเราเนี่ยและก็ direction นะครับมุมที่วัดจาก ที่วัดจาก positive x นะครับวัดแบบทวนเข็มนาฬิกานั่นเองโอเคนะครับอืม มาดูกันมาดูกันมาดูกัน ผมก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเวลาเขาเขาเช็คนะครับเขาเช็ค เขาเช็คไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะบอกมาแบบผสมผสมกันบอกมาแบบผสมผสมกันดังนั้นทุกท่านก็จะเห็นการบอกในรูปแบบที่เป็นสามเหลี่ยมแบบมุมบ้างแบบอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็กด stop ก่อน และก็เรียนเชิญทำดูเลยนะครับ เราก็ stop ด้วย <laughs> เลือก stop แล้วนะครับผมมาดูกันครับผมบ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้งเราก็จะพยายามนะครับ เขียนรูปใหม่นะครับเขียนรูปใหม่ให้ให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนกว่าเดิมสักเล็กน้อย อ่ะนะครับผมแล้วก็เขียนรูปนะครับเขียนรูป ใหม่สักเล็กน้อยอ่ะเริ่มเลยนะครับไอ้แรงตัวไหนมีตัวไหนบ้างเราก็ แรงนะครับแรงแรง วัดออกมานะครับเขียนออกมาเป็นคร่าวๆนะครับคร่าวๆถ้าคนไหนอยากเขียนออกมาก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับแล้วแต่สะดวกเลยแตกแรงก็ไปตามแนวแกน y กับแนวแกน x นะครับแตกแรงไปแนวแกน y กับแนวแกน x นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับหกร้อยนิวตันนะครับมีค่าเท่ากับหกร้อยนิวตัน แตกออกไปตามแนวแกน y กับแนวแกน x นะครับตามแนวแกน y กับแนวแกน x โอเค เอฟ หนึ่ง ทำมุมฟรีนะครับ เอฟ หนึ่ง ทำมุมฟรีกับแกน x ดังนั้นแรงที่ออกมาแรงที่ออกมา ในแนวแกน x ก็จะกลายเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ขนาดของเขาคูณอยู่กับ cos ฟรีก็มีค่าเท่ากับครับหนึ่งร้อย cos นะครับค่ามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย cos สามสิบ องศา แตกไปครับไกลมุมใช้ไซน์ตัวนี้ก็จะกลายเป็น เอฟ หนึ่ง วาย นะครับอันนี้เป็น F อ่าตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เอฟ หนึ่ง วาย ก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง นะครับหกร้อยคูณอยู่กับคูณอยู่กับอ่าไกลมุมก็จะกลายเป็นไซน์ของมุมสามสิบไซน์ของมุมสามสิบ เรามาเช็คดูข้างล่างดีครับมาเช็คดูข้างล่าง มาเช็คดูข้างล่างอ่ะเราก็จะรู้ว่าไอ้แรง เอฟ สอง ที่มีขนาดห้าร้อยนิวตันทำมุมนะครับทำมุมหกสิบองศาทำมุมหกสิบองศาขออนุญาตแตกแรง เอฟ สอง นะครับแตกแรง เอฟ สอง ออกไปเป็นในแนว แกน x อ่าแนวแกน y กับแนวแกน x นะครับแนวแกน y กับแนวแกน x แนวแกน x ครับผม ใกล้มุมนะครับตัวนี้ก็หกสิบด้วยนะครับอ่า ใกล้มุมใช้ cos นะครับใกล้มุมใช้ cos กลายเป็น เอฟ สอง เอ็กซ์ นะครับมีค่าเท่ากับห้าร้อยคูณอยู่กับนะครับ cos หกสิบองศา cos หกสิบองศา ตัวนี้ก็กลายไปเป็น เอฟ สอง วาย ก็มีค่าเท่ากับขนาดไกลมุมใช้ไซน์ก็จะกลายเป็นไซน์นะครับไซน์ หกสิบองศา อ่าน่าจะพอโอเคแล้วนะครับน่าจะพอโอเคแล้ว ตัวต่อมาครับตัวต่อมาตัวนี้ให้แรงออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมนี้ ก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยอ่ะ ให้มาด้านนี้สี่ด้านนี้สามตัวนี้ห้า ทุกท่านครับแตกแรงครับผมแตกแรงแตกแรง ออกมากลายเป็นสองตัวเหมือนเดิมออกมากลายเป็นสองตัวเหมือนเดิมออกมากลายเป็นสองตัวเหมือนเดิม แตกแรงออกมาครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวนี้ก็จะกลายเป็น เอฟ สาม เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับขนาดครับ ขนาดก็คือนะครับขนาดก็คือ ขนาดเห็นไหมฮะอ่ะขนาดมามีค่าเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ คูณอยู่กับนะครับด้านของเขานะครับด้านของเขาก็คือด้าน x นะครับที่ขนานกับตัวแกน x นั่นก็คือนั่นก็คือนะครับนั่นก็คือ สามส่วนห้า สามส่วนห้านะครับสามส่วนห้า ไอตัว เอฟ สาม วาย ก็จะมีค่าเท่ากับขนาดครับ สี่ร้อยห้าสิบ คูณอยู่กับตัวที่ขนานกับแกนของเขานะครับอ่าก็คือก็คือก็คือ อ่าสี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้า โอเคนะครับ ลองเช็คให้ดูให้เรียบร้อยนะครับเช็คดูให้เรียบร้อย รวมแรงกับผมรวมแรง รวมแรง อ่าโอ้ลืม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 บอกคำตอบนะครับลืมบอกคำตอบเลยถ้าถ้าคนไหน ทำแล้วนะครับคำตอบนะครับ คำตอบ อ่า เอฟ อาร์ นะครับ เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากับเจ็ดศูนย์สองนิวตันครับผมเจ็ดศูนย์สองนิวตันเซตานะครับเซตา มีค่าเท่ากับ นะครับเซตา กับแกนบวก x นะครับเซตาก็ มีค่า เท่ากับ สี่สิบสี่จุดหก องศาครับผม สี่สิบสี่จุดหก องศาเนาะนะครับอ่า สี่สิบสี่จุดหก องศาเดี๋ยวขออนุญาตทำต่อนะครับขออนุญาตทำต่อ ครับผมวัดจากวัดแบบตามเข็มนะครับข้อนี้วัดแบบตามเข็มนะครับวัดแบบตามเข็มโอเคนะครับทุกท่านครับเราก็มาเริ่มกันว่าไอ้ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ กับซิกมา เอฟ วาย ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ กับซิกมา วาย อ่าซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ก็จะมีค่าเท่ากับซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับอ่าตัวไหนบ้างที่เป็นบวก เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ บวกกับนะครับบวกกับอ่ะ เอฟ สอง เอ็กซ์ นะครับบวกกับ เอฟ สอง เอ็กซ์ และก็ลบนะครับด้านตรงข้ามของเขาเนี่ยที่มีชี้ทิศตรงข้ามนะครับก็จะกลายเป็น เอฟ สาม เอ็กซ์ อ่าคิดออกมาเป็นคำตอบนะครับคิดออกมาเป็นเป็นคำตอบตัว เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยพอกดออกมาแล้วนะครับหนึ่งร้อย พอกด พอกดออกมาแล้วนะครับก็พยายามกดหาคำตอบนะครับ พยายามกดหาคำตอบ เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยโอ้ตรงนี้หกร้อยนะครับขออนุญาตนะครับเขียนผิดเขียนผิดหกร้อย cos สามสิบ หกร้อย cos สามสิบก็จะมีค่าเท่ากับนะครับก็จะมีค่าเท่ากับห้าหนึ่งเก้านะครับ ห้าหนึ่งเก้าจุดหกสอง บวกกับนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ เอฟ สอง เอ็กซ์ นะครับสองร้อยห้าสิบ อ่ะ cos หกสิบก็คือนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับอ่า สองร้อยห้าสิบ cos หกสิบ หนึ่งส่วนสองนะครับและก็ไปลบกับนะครับ เอฟ สาม วาย คำตอบมาก็กลายเป็นลบกับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับลบกับสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบอ่าขออนุญาต ไม่เลื่อนก็ได้นะครับขออนุญาตย่อลงนิดหน่อยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับครับคำตอบของเขาก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะครับหกสองคำตอบมากลายเป็นแดนบวกนะครับแดนบวกอย่าลืมหน่วยนะครับ นิวตันนะครับในของนิวตันซิกมา เอฟ วาย ครับให้ด้านบนเป็นบวกซิกมา เอฟ วาย ก็มีค่าเท่ากับครับ ด้านบนที่เป็นบวกก็จะกลายเป็นก็จะกลายเป็น ตัว เอฟ หนึ่ง วาย ลบ เอฟ สอง วาย นะครับ และก็เป็นลบกับตัว เอฟ สาม วาย นะสองตัวนี้เป็นลบหมดเลย แทนค่าครับ แทนค่า แทนค่า เอฟ หนึ่ง วาย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะกลายเป็น อ่ะ หก หกร้อย นะครับ คูณไซน์สามสิบ นะครับ หกร้อย คูณไซน์สามสิบ หกร้อย คูณไซน์สามสิบ ก็จะค่าออกมาก็เป็น สามร้อย นะครับ สามร้อย นะครับ อ่ะ ลบกับ เอฟ สอง วาย ห้าร้อย ไซน์หกสิบ นะครับ ห้าร้อย ไซน์หกสิบ สี่ร้อยสามสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ และก็ลบกับตัวท้ายคือ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ คูณ สี่ส่วนห้า นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ คูณ สี่ส่วนห้า สามร้อยหกสิบ คำตอบมาครับ คำตอบออกมานะครับ คำตอบมาของเราก็กลายเป็น คำตอบมาก็กลายเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง ในทิศชี้ลงนะครับ หรือ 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 พอเราคิดคำนวณออกมาแล้วนะครับ ค่าของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ อ่า ลบในทิศชี้ขึ้น ลบในทิศชี้ขึ้น ก็แสดงว่าคำตอบ ถ้าคำตอบมาติดลบนะครับ คำตอบมาติดลบ แสดงว่าทิศของเราเนี่ย ทิศของเราที่กำหนดมาเนี่ย วัดเวกเตอร์จะมีทิศทางตรงกันข้ามนะครับ จะตอบเป็น ลบ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง ในทิศชี้ขึ้นก็ได้ อ่า ในทิศชี้ขึ้นก็ได้ หรือจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง ในทิศชี้ลง โอเคละ มาถึงตอนนี้นะครับ มาถึงตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ได้คำตอบแล้วว่า แล้วไอ้ เอฟ อาร์ ของเราเนี่ย ไอ้ตัวแรงลัพธ์เนี่ย มันก็มีค่าเท่ากับครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกสอง ไอ นะครับ ลบกับครับ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง เจ นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง เจ ทุกท่านครับ อ่า สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง เจ โจทย์ต้องการนำหาขนาดของแรงนะครับ ขนาดของแรงก็คือขนาดของไอตัว เอฟ อาร์ นะครับ ขนาดตัว เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ขนาดของเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ root นะครับ เอฟ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ เป็น เอฟ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ขอเขียนย่อๆนะ บวกกับ เอฟ วาย กำลังสอง เอฟ วาย กำลังสอง อ่ะ เอฟ เอ็กซ์ บวก เอฟ วาย ก็จะมีค่าเท่ากับเอาตัวนี้แทนค่าลงไปครับ แทนค่าลงไป ก็จะกลายเป็น สี่สี่เก้าจุดหกสอง ครับ สี่สี่เก้าจุดหกสอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวกบวกบวก สี่เก้าเก้า นะครับ สี่เก้าเก้าจุดหกสอง บวกครับ สี่เก้าสามจุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง คำตอบออกมาเสร็จสับปั๊บแป๊บกับทุกท่านครับ คำตอบออกมาเสร็จสับมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่ จุดเก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นิวตันครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นิวตัน โอเคละ โอเคละ ก็ประมาณนะครับ เจ็ดศูนย์สอง นิวตัน เจ็ดศูนย์สอง นิวตัน ครบยังนะครับ ยังไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบ โจทย์ต้องการทำให้อีกตัวหนึ่งนะครับ โจทย์ต้องการทำให้อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวที่เรียกว่าตัวเซตา เซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เซตาก็มีค่าเท่ากับ arc tan นะครับ arc tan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  ของนะครับ arc tan ของขนาดของ เอฟ อาร์ ของ เอฟ อาร์ วาย นะครับ กับ เอฟ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า เดี๋ยวใส่ R เข้าไปก็ได้นะครับ แรงลัพธ์นะครับ ในแกน y กับแรงส่วนแรงลัพธ์ในแนวแกน x ก็จะ